มาค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บัตรจากจังหวัดอะไรคะ
สวัสดีค่ะ จากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ใกล้กันนิดเดียว
ค่ะ ก็ ตั้งแต่ไปรับวัคซีนเข็มที่สองมานะคะ แขนขาเนี่ยมันอ่อนแรง อุ้มหลานเนี่ย ล้มลงไปแบบไม่ไม่เป็นท่าเป็นทางเลยก็เลย ก็ดิ้นรนหาสิ่งที่มันจะมาพยุงร่างกายเราโดยที่จะไม่ต้องให้ลูกหลานอุ้มชู
อืม
เพื่อนก็เลยชวนไปซัมมิต ก็เลยได้ลองถุงเท้า
ได้ใส่ของดี
ให้ใส่ถุงเท้าซัมมิต
ใช่
แต่ทีนี้เราก็รู้สึกว่ามันแพงเหลือเกิน พี่น้องเราก็เป็นแบบนี้เราก็ไม่ไหวหรอกราคาขนาดเนี้ย แล้วยิ่งอัพระดับสูงบอกให้ไปกู้ไปยืม อันนี้ยิ่งรับไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ชอบเรื่องหนี้เรื่องสินจริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยจำจำเป็นต้องมาหาคุณกี้ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็
ในงบที่เราซื้อได้ใช่
ญาติพี่น้องค่ะ ในในงบที่เราซื้อได้แล้วก็ซื้อไหว
ใช่
คุณภาพดีเหมือนกัน ดีกว่านิดนึงก็ตรงที่ใส่ง่ายกว่าค่ะ
ไหนหยิบมือสองให้เขาดูซิ มันไม่สวยตรงไหน
นี่นี่มือสองใหม่กริบค่ะกริบกริบกริบค่ะ
อันนั้นคือตัวละสองพันแปด
นี่สองพันแปดนะคะเนี่ย
ถ้าตัวไม่สวย
ทำให้
ตัวไม่สวยเป็นยังไง ตัวไม่สวย ตัวละพันเป็นยังไง ตัวละพัน
ทำให้รูปร่างคุณสวย
เนี่ยตัวละพัน
คุณมีความมั่นใจ
ตัวละพันกับตัวละสองพัน
นี่สองพันอันนี้ตัวนี้
แม่เทียบให้ดูเลย เนี่ยตัวละพันนะที่แม่จับนะตัวละพัน
ตัวนี้หนึ่งพันค่ะ นี่หนึ่งพันนะคะเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
ชุดกระชับหนึ่งพันนะคะ
ไซส์แบบใช่แล้วตัวนั้นสองพันมันต่างกันตรงไหน
นี่สองพันค่ะ
มันก็จะใหม่กว่ากัน วาร์ปกว่ากัน ซักน้อยกว่ากัน
มันจะใหม่กว่ากันสีจะใสๆกว่ากันเท่านั้นเองค่ะ แต่ความยืดความตึงเท่ากันค่ะ
นะ
นี่
ความยืดความตึงเท่ากัน นั่นแหละ แล้วตอนนี้พี่บัตรใส่อะไรบ้าง
แล้ว ตอนนี้มีถุงเท้าคู่เดียวค่ะ
อ๋อ แต่เห็นใส่สองคู่เนี่ยเอาใส่ทับ
อ๋อใส่ปิดไว้เพื่อไม่ให้ของเดิมมันชำรุดไหวค่ะ เสียดาย
เออ ใช่ เราต้องถนอมหน้าถุงเท้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ประมาณนี้
ใจนะคะวันนี้อยากมาซื้อถุงเท้าคุณอะ
อ่ะ
Bonvoyage อะ
จะโบโบยักษ์นี่
ใช่
เดี๋ยวจะเอาให้ลองเลย มา พี่บัตรตัวเล็กต้องใส่เอสค่ะ
ใน
ชอบดำหรือชอบเนื้อคะ
ชอบดำค่ะ ราคาเดียวกันไหมคะ
เก้าร้อยห้าสิบ โปรโลละหกพัน แกะเลยค่ะ แกะแล้วนั่งลองตรงนี้เลย
แล้ว ทีนี้
ใช่ อันนี้เป็นรอยเปิด เป็นที่เปิด
ไหนคะไหนคะดูสิ
ยกออก
ดูสิดูสิ <laughs> นี่แหละคือมันเปิดเผยความคำว่าไม่เป็นนะคะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่า จากที่ใส่เบอร์ M ของ Summit แล้วทีนี้มาใส่เบอร์ S ของ Bonvoyage รู้สึกยังไงคะพี่สมบัติ
รู้สึกว่ามีความสุขพอดีค่ะพอดี
อืม กระชับคล้ายกันไหม
กระชับคล้ายกันค่ะ
อันนี้ก็คือพี่สมบัติเขาจะใส่ อ่า ถุงน่องกางเกงไอถุงเท้าที่เป็นรุ่นรุ่นติดแอร์ใส่ทับเพื่อเขาต้องถนอมหน้าเท้าเพราะเดินในบ้านด้วย ใช่ พอดีคือถ้าแบบน้ำหนักตัวไม่ถึงห้าสิบห้าควรใส่เบอร์ S ค่ะ โอเคอยู่เนาะ
ค่ะอันนี้น้ำหนักห้าสิบเจ็ดกิโลค่ะชั่งเมื่อวานนี้
ห้าสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่
ห้าสิบเจ็ดก็ยังใส่ S อยู่พี่เพราะพี่ตัวเล็ก
ค่ะ
เป๊ะเลย ไหนเดินซิรู้สึกเป็นยังไง กล้ามเนื้ออ่อนแรง จริงๆ ถ้าเกิดมีพลังให้ใส่สองคู่ ขยับมานี้นิดนึงค่ะ ขยับมานี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่ แม่ตรงนี้ค่ะ จ้า ตรงนี้นิดนึง โอ้ยเดินหน้าไปอีกนิดนึงลูกค้าไม่เห็น นี่เห็นไหม ต่างจากการใส่ถุงเท้าไหมคะ
ต่างกันตรงที่อันเนี้ยมันจะกระชับขึ้นมามากกว่า
อืม
ดูเหมือนการทรงตัวของเราเนี่ยมันจะเยอะกว่า
ใช่ อันนี้คือสำหรับถ้าเกิดว่าคนเนี่ย ยังไม่เชื่อใจในตัวผลิตภัณฑ์ ยังไม่อยากจะวัดดวงไปหากู้หนี้ยืมสินมาซื้อของใหม่
ค่ะ
ซื้อแค่เลกกิ้งตัวเดียวเนี่ย ไม่ต้องใส่ bodysuit Summit เลย ไม่ต้องใส่กางเกงเลย แค่อันเดียวเนี่ยก็เอาอยู่ แต่หลายคนเนี่ยก็ไปโดนแบบข้อกว่าข้อแบบว่าโดนป้ายยามาแล้วว่า ปวดขาปวดตัวกล้ามเนื้ออ่อนแรงให้ใส่ถุงเท้า เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะถุงน่องราคาเต็มเขาแปดพัน
ใช่ค่ะ
ยังไม่ทันได้บวกแวต
ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นคนที่ขายก็กำขี้ดีกว่ากำตดก็ขายถุงเท้าไป ราคา สามพัน กว่าบาท บางคนขาย สี่พัน ด้วยซ้ำคือขายแพงมากขายเวอร์ จริงๆขายเวอร์
ใช่
แต่ทีนี้ในเมื่อลูกค้าคิดว่าจะเอาเงิน
ใช่
สามสี่พัน มาเนี่ย มาซื้อถุงเท้าร้านซึ่งร้านเราก็ลดแล้วเหลือสามคู่คู่ละพันแปดด้วยซ้ำถ้าซื้อสามคู่ร้านหนูน่ะขายอะถุงเท้าซัมมิตของแท้เลยนะ
ค่ะ
ของแท้เลย ก็ยังมีคนถามอีกว่าทำไมมันถูกทำไมมันถูก ก็คุณซื้อทีละคู่ดิฉันซื้อเป็นล้านอะ มันเหมือนเราไปเหมาสวนอะคุณซื้อมะพร้าวลูกเดียวกับเราเหมาสวนมา เราเหมือน partner อยู่แล้วเราเหมือนเราเราได้ราคาถูกอยู่แล้ว ไหนคนที่ทำการตลาดเราไปต่อไม่ได้มาขายให้เรา อย่างเงี้ยมันบางคนดูวิดีโอนะ ก็จะเหมือนกับว่าใส่ยาก แน่นอนถุงน่องหรือเลกกิ้งเนี่ยมันต้องใส่ยากเพราะว่ามันเป็นถุงน่องเลกกิ้งเพื่อสุขภาพ มันไม่ใช่งานแฟชั่น
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่งานแฟชั่น
เวลายืนนี่มันตึงมัน มั่นคงกว่า
เหมือนใส่เฝือกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนใส่เฝือกแต่ระยะแรกอาจจะเสียเวลาพอใส่ใส่ไปมันจะใส่ง่ายขึ้นก็จะมีตัวง่ายกับตัวแน่นแต่ตัวแน่นตัวตัวแน่นนี่คือวันนี้ของพี่สมบัติใส่ตัวแน่นสุดเพราะว่าพี่สมบัติเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง แต่ทีนี้พอใส่ไปแล้วมันก็จะมีตัวเบาไซส์เดียวกันเลยไซส์ S จะเป็นตัวเบาตัวเบานี่ก็จะใส่แบบสบายๆสามารถใส่นอนได้
ค่ะ
ต้องสังเกตอาการตัวเองด้วยนะคะบางคนถามว่าพี่ใส่นอนได้ไหมบางท่านอย่างหนูกับน้องสาวพันธุกรรมเดียวกัน
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่คนเดียวกันแต่ คือพี่กับน้องเออน้องใส่แล้วไม่เป็นอะไรแต่พี่ใส่อะเท้ามือบวมเหมือนอึ่งเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนต้องสังเกตอาการถ้าเราใส่แล้วตอนกลางคืนมือเท้าบวมเหมือนอึ่งอย่าไปใส่ให้ใส่กลางวันเพราะว่า
โอ้
ภาวะการหมุนเวียนของเลือดภาวะเลือดหนืดภาวะเลือดจับตัวเป็นก้อนลิ่มหรือภาวะโลหิตจางเลือดหมุนเวียนไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยดังนั้นให้สังเกตอาการเอา
ค่ะ
ถุงน่องถุงเท้ามันไม่ใช่มันไม่มีกฎหมายบังคับดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่งจับเวลาตั้งนาฬิกาตีลังกาปลุกเหมือนกับเราตุ๋นเนื้อกลัวหม้อไหม้มันไม่ใช่นึกอยากใส่ก็ใส่ได้เลยใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืนด้วยค่ะโอเค
โอเคค่ะ
นี้ครบเซ็ต bodysuit ตัวนี้คือมีร่องรอยการซักเยอะพี่บัตรจะซื้ออยู่ที่แค่ห้าร้อยบาท ส่วนเสื้อในตัวนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทของใหม่ เพราะว่าถ้าตัวมือซัมมิตมือสองก็ยังแพงอยู่นะแม่เนาะ คืออันนี้คือเลือกให้ตอบโจทย์ได้เลยกางเกงเลกกิ้งของซัมมิตค่ะไอ้กางเกงเลกกิ้งของอ่า
บองโบยะ
Bonvoyage ค่ะอันนี้เป็นเกงเลกกิ้งนะคะ
ค่ะ
ราคาขายอยู่ที่ สองพันสองร้อย คู่เดียว
ค่ะ
ส่วนอันนี้ปลอกแขน Bonvoyage พี่บัตรจะใส่ไซส์ M ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กแต่ตรงนี้เยอะเนื้อเยอะเขาเป็นคนเนื้อเยอะ ใช่ค่ะเขาต้องใส่ไซส์ M ใส่แล้วเป็นยังไงมั่ง
ใส่แล้ว มีความสุขดีรู้สึกว่ากระชับ
หันหลัง ให้พี่พี่พี่เขาดูหน่อยดูดิ
จาก
เวลาถอดก็ถอดง่ายคือคว่ำหัวเลยยกขึ้นคว่ำหัวออกแค่นั้นเองใส่ง่ายถอดง่าย ทำไมพี่ถึงถามซื้อปลอกแขนเหตุผลเพราะอะไรคะ
เพราะว่าสามีปวดแขนแล้วก็ปวดไหล่อยู่ค่ะ
ค่ะ
อยากให้พยุงแขนแล้วพยุงไหล่ช่วย
เดี๋ยวนะสามีปวดแขนและปวดไหล่แต่เมียมาซื้อไปใส่มันเกี่ยวกันไหมพี่ไม่ใช่เมียใส่แล้วผัวจะหายปวดแขน
ไม่แล้วค่ะ ตัวของของสามีก็เอามาเตรียมไปพร้อมค่ะแต่ว่าตัวเองเนี่ย
อ๋อเตรียมไปพร้อม
ท้องแขนเนี่ยมันย้อยเยอะค่ะมันย้อยเยอะก็อยากจะให้แขนกระชับ
กระชับแขนกระชับจริงแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช้โทรศัพท์เยอะเล่นไลน์เยอะ มันติดไล่ตอนเถามันยากจังสิล่ะบัดนี้ <laughs> เล่นไล่ย่ามเถามันสิเจ็บตรงนี้เด้อ
เออ
เพราะฉะนั้นนวดมันก็จะมีอาการคลึงตรงนี้ปลอกแขนปลอกแขนมีดำกับเนื้อจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าเวลาใส่เนี่ยดูใส่ยากทั้งปลอกแขนทั้งถุงน่องอย่าลืมนะคะว่าถุงน่องหรือเลกกิ้งกับปลอกแขนไม่มีงานแฟชั่นงานแฟชั่นจะใส่ง่ายถ้าคุณอยากได้งานแฟชั่นคุณต้องคุณต้องข้ามร้านนี้ไปอย่าเข้ามาเดินชมเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ใส่แล้วต้องมีพิธีรีตองมันจะต้องยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นงานสุขภาพ ใส่แล้วรู้สึกกล้ามเนื้อแขนเป็นไง โอเคไหม
กระชับจากย้วยๆจากไม่ค่อยมันอ่อนแรงเนี่ยมันตึงขึ้น ดูเหมือนมันมีพลังขึ้น
เหมือนมีแรงขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ถุงน่องเป็นยังไงเลกกิ้งใส่ตอนแรกแล้วเหนื่อยไหม
โอ้โห
ใส่ไม่เป็นใช่ไหม
ใส่ไม่เป็น
รู้สึกเลยยาก คือแต่ตอนแรกพี่บัตรมาใส่หมดไปห้านาทีค่ะ <laughs> ล้มด้วย พอตอนนี้รู้วิธีใส่แล้วเป็นไงขำเลย
รู้สึกว่าโอ้ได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 ้
เนาะ
พอดี
เนาะ
เป๊ะค่ะ
เชียร์ฝากฝากเชียร์เพื่อนๆหน่อยว่าใส่ชุดมือสองแล้วมันแย่ไหมตัวละห้าร้อยเนี่ย
ใส่ชุดมือสองแล้วรู้สึกมีความสุขกว่า ดีกว่าคุณไปสร้างหนี้สร้างสินให้ตัวเองและก็ลูกเต้า
อืม
คุณภาพเท่ากันเหมือนกัน
อืม
ที่ดีกว่าก็คือไม่ต้องสร้างหนี้
แต่ถ้ามีเงินเยอะก็ไม่มีใครว่านะคะ
ใช่ค่ะคุณมีเงินเยอะไม่มีใครว่า
มีเงินเยอะเราก็มีเราก็มีของขายนะคะ เราลดอยู่แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> แต่สำแต่สำหรับคนที่มีต้นทุนน้อยเนี่ย
เนาะ
มันสุดยอด
เออ มันได้ใส่ตัวนี้พี่ว่าใส่ได้อีกกี่ปี
อย่างน้อยๆก็ต้องสี่ปี
ใช่ เพราะว่ามันแค่มีร่องรอยการซัก มันไม่มีรอยยืดรอยขาดเลยผ้าตึงเป๊ะ
มันมี มันมีแค่สีที่มันอ่อนลงเท่านั้นเอง
ใช่
นอกนั้นมันเป๊ะ
เป๊ะหมดเลย แล้วก็มีให้ลูกค้าเลือกแวะมาเยี่ยมได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
แวะ แวะมาเยี่ยมเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณกี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนที่อยากให้คนได้ดี คนที่อยากช่วยคน สุดยอด
ทำไม ตามมาจาก YouTube แล้วคิดว่าดุดุใช่ไหม เสียงมันดุใช่ไหม สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อวานบอกอยู่ว่าขายชุดซัมมิต ไม่ค่ะ เน้นขายของใหม่ เว้นแต่ลูกค้ามีปัญหาเรื่องการเงิน อยู่ที่กำลังซื้อลูกค้า ร้านเราเป็นร้านขายสินค้าใหม่นะคะ ใส่มือสอง
ใส่ใส่มือสองแล้วมีความสุขมากเลยค่ะ จากเอียงเอียงมาค่อมๆมา ดูเนี่ยดูตรงเลยชุดดัดให้ร่างกายมันตรงกระดูกมันตรง
ตะกี้เดินขึ้นบันไดไม่ไหวเลยเนาะ
ใช่ ขาอ่อนแรงมา
อืมฮึ
โอ้โห มาถูกที่จริงๆเลย
happy เลย
สวยขึ้นค่ะ สวยขึ้น
ใช่
ดูชุดพยุงตัวเองให้ตรงอย่างเงี้ยดูสิ โอ้โห
หนูก็งงเนาะตอนแรกพี่ดึงใส่ถุงน่องถุงเท้ายังไม่ได้ปอกแขน ตอนนี้แขนพี่มีแรงเลยอะ
จากอ่อนแรงมาดูเหอะ
นั่นแหละ ดีใจมากเลยที่พี่มีความสุข
โอ้ยขอบคุณคุณด้วยแหละ
ขอบคุณค่ะ
เมตตาผู้ลูกค้า ดีใจมากเลย
เหรอ
แข็งแรงขึ้นแล้วสวยขึ้น
เห็นเห็นไม่ยอมห่างจากกระจกเลย
ก็ตัวเองหลังค่อมๆมาก็จำได้อยู่เนาะดูกระจกไปดูกระจกไปโอ้ยกระจกนี่ชัดเนาะแล้วเราก็หลังค่อมๆอย่างนี้ก็ไม่คิดว่าหลังมันจะตรงได้เนี่ย
ตรงในห้านาที
โอ้โห
ไม่ต้องมาจกตาใครเลย
ใช่
ด้วยเสื้อบอดี้สูทแค่ตัวละห้าร้อยบาทมือสอง
ไม่ได้ไม่ได้หลอกตัวเองไม่ได้หลอกใครๆมันตรงจริงๆอะเนี่ย
ใช่ไหม
เดินไปทางไหนก็โอ้โหโอ้โหชุดอะไรมันทำให้หลังเราตรงกระจัดกระดูกให้เราได้ดีขนาดเนี้ย
มีความสุขเนาะ
ใช่
ถ้ามีคนสงสัยว่าพี่โกหกหรือเปล่าเนี่ยให้เขาโทรไปถามไหม
ให้โทรไปถามเลย
เบอร์อะไร
เบอร์ศูนย์ศูนย์หกสาม
ค่ะ
สามสามศูนย์ศูนย์แปดเก้าแปดค่ะ
โอเค ไม่ได้มีสิบเอ็ดตัวนะ
<laughs> โอ้ย
มีความสุขเนาะหนูก็มีความสุขแทนพี่เลย
ดูไม่ไม่คิดว่าหลังตัวเองจะตรงในขนาดเนี้ยดู
เนาะปลอกแขนนี่มันเลิศเนาะ
มันเลิศมาก
งงเลยหนูก็งงเหมือนกันตะกี้ยังเกือบจะอุ้มพี่ขึ้นกระไดแล้ว
เป็นเป็นคนที่แบบชอบเดาะบอลให้แขนตัวเองมีแรง
อ่า
แล้วตอนเนี้ยโอ้โหมันมีแรงอ่ะมันมีแรงอ่ะ
กี้กี้ไอ้นั่นนะกี้นั่งขายของนานบางทีนั่งท่าเดียวแล้วกี้ก็ถือใส่ถือโทรศัพท์มือถือเยอะหมอให้เราสวิงแขนเหวี่ยงแขนนะแม่
ใช่ค่ะ
เหวี่ยงแขนนะให้ได้เหวี่ยงแขนให้ซ้ายกับขวาเหวี่ยงเข้าเหวี่ยงออกแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงให้ทำเป็นวงกลมวงวงไอ้ไหล่ต้องผ่านหูนะ
ใช่ค่ะ อืม
นั่นน่ะกี้ต้องเหวี่ยงแขนให้ได้วันละสองร้อยครั้งไม่งั้นน่ะก้อนมันจะเป็นน้ำเหลืองมันจะขึ้นเป็นก้อนที่รักแร้เรา
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะให้อาศัยให้ปลอกแขนหายเลยอย่างเดียวไม่ได้ต้องช่วยตัวเองด้วย
เนี่ยชอบท่านี้ค่ะเนี่ย
แต่อีปลอกแขนนี่ใส่แค่ห้านาทีนั่งยิ้มเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอพี่บัตร
โอ้โห <laughs> มันดีใจเหลือเกิน
เหรอ
อืม
เนาะเอาไม่อยู่จริงๆเลยนะไม่ไม่ต้องไปผ่าตัดด้วย
ใช่ผ่าตัดต้องใช้เงินต้องเท่าไหร่
แล้วไม่รู้จะคืนหรือเปล่า
ใช้เวลามารักษาตัวอีกเท่าไหร่
บางครั้งเนี่ยถ้าเราใช้ชีวิตวนลูปอยู่ท่าเดียวแล้วเราไม่ยอมออกกำลังกายไม่เคยคืนกำไรให้กับสุขภาพชีวิตเราเนี่ยมันก็วนไปวนมาต่อให้ใส่ปลอกแขนแล้วเราไม่เหวี่ยงแขนมันก็เหมือนเราไม่รักตัวเองน่ะใช่ไหมพี่บัตร
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องปลอกแขนด้วยเหวี่ยงด้วย
ใช่ออกกำลังกายด้วย
แล้ว แล้วนี่ยืนยืนตรงเลยนะ
ใช่นี่แหละที่ปลื้มใจไม่ออกจากกระจกสักที
จะกลับบ้านก็ไม่กลับเห็นจะไม่เรียกรถแล้วเนี่ยจะไม่เรียกแก๊ปแล้วเนี่ย
โอ้ เออ
มีความสุขเลย
อยาก มีความสุขมากเลย
โอ
อยาก้กลับแล้วขอบคุณค่ะ
ย เขาวหลังอยู่ใกล้ๆก็มานั่งเล่นกับหนูอีกนะหนูไม่มีเพื่อ้น
โอ ยมันไกล
มันไกลเหรอโอ้ยอยู่ไหนนะอยู่ปทุม
อยู่คลองหลวงค่ะ
อาคลองหลวงเดี๋ยวเรียกแก๊ปให้ค่ะสักครู่
ใช่ ขอบคุณค่ะ